ทำยังไงให้ผู้ชายตกหลุมรักแบบเนียนๆน่ะเหรอคุณก็ต้องเนียนเข้าไปเป็นเพื่อนก่อน
สนับสนุนโดย Passion Plus
ถ้าเป็นนัดเดทแบบซีเรียสนี่มึงก็คนแปลกหน้า แล้วก็มาถึงเจอหน้ากันเอาละเว้ยจะเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วเว้ยจากคนแปลกหน้าโดดไปผัวเมียบางทีมันไกลเกินนะมันโดดหลายขั้นยากก่อนโดดมาเป็นเพื่อนก่อนโดดเข้ามาใน friend zone ก่อนแต่พอคุณโดดเข้ามาใน friend zone ปุ๊บนะครับคุณต้องหยอดหยอดให้เขาเกิด passion กับเราคำพูดหน้าตาท่าทาง สายตาทำให้เขาเกิดความสงสัย ตกลงมันชอบกูปะวะหรือว่ามัน friendly วะหรือว่าคิดเล่นเฉยๆวะแต่ว่ามองมันก็น่ารักดีเนาะนะสักพักพอคนมันคิดไอ้เรื่องแบบนี้ในหัวว่าเป็นไปได้ไหมใช่ไม่ใช่ตกลงเขาล็อกเราไหมเขาจะคิดวนไงพอคิดวนปุ๊บเขาก็เริ่มจีบตัวเองให้เราเขาจะเริ่มมานั่งส่องแล้วมันไปไหนหรือเขาถ้าเขาไปคนอื่นเขาคงไม่รักเราเอ๊ะเขาก็ไม่ได้ไปนี่หว่าเอ๊ะวันนี้ไปกับเพื่อนเฉยๆเอ๊ะอยู่ทะเลสักพักส่องไปส่องมาอินครับเหมือนนั่งดูรายการเรียลิตี้เดี๋ยวก็จะเริ่มมาตกหลุมดังนั้นต้องทำให้เขารู้สึกว่าตกลงเรา friendly หรือว่าเราแอบชอบเขากันแน่อันนี้เป็นหลักของมัน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มคิดวนจีบตัวเองให้เรา อยากทำเป็นทักมาเรียนคัมภีร์เสน่ห์รอบเดียวของทาง Club gig นะครับบอกไว้หมด สายตาส่งยังไงท่าทางส่งยังไงแชทส่งยังไงต้องส่งรูปยังไงส่งยังไงให้เขาคิดวนถึงเรารับประกันติดเสน่ห์ขึ้นมาจมเลย สนใจทักเข้ามาได้ครับ